เหรียญโปรยทาน by เหมียวเหมียวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาพับเหรียญโปรยทานลายเบสิก2ลาย คือลายนี้กับลายนี้ อันนี้คือเบสิกมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จะใช้ริบบิ้น2สีความยาว ตัดแหลมทั้งสองด้าน เดี๋ยวจะจับคู่ขาวกับชมพู ใช้ทั้งหมด4เส้น แบบนี้ค่ะ จับพับลงมา ประมาณ แล้วก็อย่าลืมเหรียญเรานะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกไว้ก่อน จับด้านสั้น สานสลับสี ด้านสั้นอยู่ฝั่งด้านบนนะคะ เส้นสุดท้ายสอดเก็บ แบบนี้ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่เหรียญ ปิดเหรียญ เอาเส้นบนทับ ทำวนซ้าย เส้นด้านขวา ด้านล่าง ด้านซ้ายสอดเก็บ จากนั้นกลับด้าน สอดเก็บอีกรอบค่ะ ได้แบบนี้ กลับด้านมาอีกรอบหนึ่ง จะเหลือแบบนี้ ทำม้วนให้เป็นห่วงแบบนี้ สอดด้านข้าง แล้วก็ดึง เส้นถัดมาทำเหมือนกัน ม้วนแบบนี้ สอดค่ะ เส้นที่3ทำให้ครบทั้ง4เส้น 4มุม เส้นสุดท้ายจับเส้นนี้ลงมาก่อน แล้วก็สอด จะได้แบบนี้ จับเส้นนี้พลิกขึ้นแบบนี้ค่ะ พับขึ้นแล้วก็เอาปลายลงมา สอดล่างเส้นขาว จะมาโผล่ช่องนี้ ดึง พลิกมาด้านซ้าย จับเส้นชมพู จับเส้นขาว ขึ้นบน พับลงล่าง หมุน พับเส้นขาว ปัดขึ้นบน พับลงล่าง อันนี้ไวสำหรับใครที่ต้องการทำจำนวน แล้วก็จับห่วงให้เท่าๆกัน จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วมาตัด ใช้กรรไกรฟันหยักนะคะ ขนาด 4 มิล ตัดแล้วจะน่ารักมุ้งมิ้งค่ะ นี่ได้แบบนี้ อันนี้ลายที่หนึ่ง เดี๋ยวมาทำลายที่สองค่ะ เหมือนเดิมนะคะ สี่เส้น พับลง จากนั้นเส้นสั้นอยู่ด้านบน ทำสลับสีไขว้แบบนี้ค่ะ สีขาว สอดด้านบน สีชมพูสอดจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา ให้เป็นห่วง จากนั้นใส่เหรียญค่ะ พับเก็บ พับมาด้านหลังสอดเก็บ พลิกกลับมาด้าน พอพลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้ จากแต่ก่อนเราพับมุมนี้ใช่ไหมคะ เราพับฝั่งนี้ ทีนี้เราจะสอดฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งซ้าย ทำให้เป็นกรวยเหมือนเดิม ดึงค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ จากสอดฝั่งขวามาสอดฝั่งซ้ายค่ะ นี่ค่ะ ทำให้เป็นกรวย แบบนี้ เมื่อครบทั้งสี่มุม เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ จับพับมาด้านหน้า แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จะพับน้องมาแบบนี้ แล้วก็สอดเก็บแบบนี้ค่ะ อันนี้ใช้นิ้วพยุงช่วยน้องนิดนึง ถัดมาเส้นตรงใช่ไหม สังเกตดูนะ แบบนี้ แล้วก็มาแบบนี้ค่ะ สอด จะออกด้านหลัง ใช้มือพยุงค่ะ แบบนี้ ม้วนมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอด อย่าลืมใช้มือพยุงนะคะ สุดท้ายมาด้านหน้าแบบนี้ ปึ๊บ ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นตัดจ้ะ ใช้กรรไกรฟันหยาบตัดเหมือนเดิม เพิ่มความน่ารักกิ๊บเก๋คือติดลูกปัดนะคะ ลูกปัดสีทองจะสวย นี่ทั้งสองแบบ เดี๋ยวเมียวแยกสีให้ดูจะได้น่ารักน่ารัก นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ